ครับ FC ครับ พบพ้อกันกับทีมงานบุญพารวยบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับพ่อพี่น้องครับเมื่อนี้เฮามีที่เด็ดฝากตอนพ่อพี่น้องบ่ว่าจะเป็นในส่วน ตัวเลขบ่ว่าจะเป็นในส่วน การเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในวัดว่าอารามแห่งนี้เนาะซึ่งเมื่อนี้เป็นหยังก็ได้เดินทางมาฮอดวัดนี้นะครับ เฮามีเบาะแสมา ว่า มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับถือเลข3งวดติดแล้ว เนาะที่เขามานี่ว่าแม่นหยังครับ มานำตัวเลข ครับ บ่แม่นว่าสิอยากมาเฮ็ดบุญนำเพิ่นนี่แน่หรือว่าซั่น <laughs> ทั้งอยากเฮ็ดบุญนำล่ะครับผม
เออ
เฮาก็ได้ตัวเลขไปเนาะเฮาก็ไปลงทุน เมื่อลงทุนได้จตุปัจจัยได้เงินได้ทองมาเฮาก็มาซอยเพิ่น
ได้โชคได้ลาภ
เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล
เนาะแล้วก็มาต่อบุญ
นั่นเป็นจังซั่น
ครับผม
ซึ่ง ด้านหลังพ่อพี่น้องนี่ก็ที่สังเกตเห็นได้ว่าเป็นต้นไม้ที่ บ่เคยเห็นมาก่อน เพิ่นเดินต้นอีหยังก่อน
ต้นเกียร์
ฮะ
บ่แม่น
ต้นอีเกียต้นค้างคาว
ต้นค้างคาว
ครับ
เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่แอดเคยเห็นมาตั้งแต่เกิดมา
อีเกียนะไม่ใช่เกียร์นะ
ปีนี้อายุ40กว่าแล้ว เพิ่งเคยเห็น แต่ว่านี่ก็ยังบ่อลังการงานสร้างทอคุณแม่ถือเลข3งวดติด ซึ่งเฮาสิไปถามเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นได้มาจากไหนที่ไปที่มาของโตเลขแนวทาง งวดนี้เพิ่นได้ไปเนาะ
ครับ
เนี่ยก็ทายกันไปพุ่นทายข่อยไหม ห่วยก็ทายเจิดขึ้นไปพุ่นวะ
เขาให้ FC เบิ่งกกไม้ใหญ่ก่อนนี่แหม
โอ้มันใหญ่อีหลีหรอเด้ครับโอ้บ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับ
ครับ ให้เพิ่นเห็นนะแหมกกไม้ใหญ่
ครับ
มาโอ้
ป่านนี้เกิดมาหัวก็เคยเห็น
มาดีมาเดี๋ยวสิพาไปเว้าครับ คุณแม่ไปสอบถามคุณแม่
ไป
ซึ่งคุณแม่ก็ยืนเฝ้ากกขามอยู่หันแล้ว
ครับ
ครับ
เบิ่งดีๆครับพ่อพี่น้อง บ่แม่นเพิ่นเฝ้ากกขามอยู่ย้อนสาเหตุหยังนี่เพราะว่าได้โชคได้ชัยเขากกขาม
โอ
ที่ไปที่มาก็ได้
้ เอาบ่ได้อยู่นี่บ่บ่ได้อยู่ต้นใหญ่ๆนี่บ่
ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ในต้นใหญ่ๆนี่ดอกเพิ่นก็อยู่เฮียนเพิ่นล่ะเพิ่นบ่ได้อยู่นำต้นไม้นี่
บ่ อ๋อ
ไปเดี๋ยวสิพาไปตาม
บ่หมายถึง อันผู้เพิ่นมาให้เลขแหมผู้ภูมิผู้หยังจังซี่แหม
โอ้ผู้อันนี้เดี๋ยวสิพาไปสอบถามความชัดเจนอยู่กับแม่เพิ่นแล้วครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
บ่เอา
จ้าสวัสดีค่
ผม
สวัสดีครับคุณ
ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ครับสวัสดี
นี่ครับผมตอนนี้ผมกำลังอยู่กับคุณแม่ คุณแม่ชื่อว่างไงครับผม
แม่สุนตาขุนทุ่มค่ะ
แม่สุนตาขุนทุม ซึ่งเป็นผู้ที่ถือเลขถือเบอร์3งวดติด เนาะเพิ่นสิได้มาจังใดเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นสิให้คำตอบครับ บัดนี้ขออนุญาตถามคุณแม่จักหน่อยนะเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ในส่วนตัวเลข ที่ถือมา3งวดติดมานี่ได้แนวทางมาจังใดแม่ได้ตัวเลขตัวเบอร์มาจังใด
อันเริ่มต้นเนาะอัน เริ่มที่เป็นบุญเป็นงานพระอาจารย์เพิ่นกระถางป่ารอบแรกที่ได้583เนี่ยเพิ่นถางป่ากะพ่อแต่งผ้าเพี้ยนในเพิ่นสันแล้วเพิ่นก็เลยมานั่งสันเพี้ยนเพิ่นก็เลยมาเก่าน้ำข้อว่าฮ้อนฮ้อนคันคันไข้ไข้เก่าแล้วขึ้นเป็นตัวเลข ขึ้นเป็นตัวเลขพ่อล่างๆนี่ล่ะ
อืม
38
เอ้า
เป็นขึ้นเป็น38 บัดนี้พอดีมื้อวันศีลพวกแม่ก็เลยมาจำศีลอยู่นี่ก็เลยว่าขอเลขนำปู่ก่อนนะที่ออกข้ออาจารย์นี่มันสิแม่นบ่ออก 38นี่
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
ครับผม
มันสิแม่นบ่ก็เลย มาฟันต้นคามนี่ล่ะถากๆแล้วก็แป้งมาขอท่า
อื
อื
สว
ม
ม
ดมนต์แล้วก็มาขอท่า
อือฮึ
แล้วมาขึ้นเป็นโตกลับกันเลยขึ้นเป็น83ขึ้นเป็น
อืม
583ก็ขึ้นพ่อล่างๆคือกันบ่ชัด
ครับผมครับ
บ่ชัด
อืม
ขึ้นเป็นพ่อล่างๆแม่นงวดแรกที่ถือได้แสนกว่าน่ะ
อันนี้คืองวดแรกที่ถือมา โอ
อยู่บ้านเฮานี่
้
อืม
<coughs> คือ300,000กว่างวดนั้น
อือฮึโอ
เบิดบ้าน
ป้าโต้
้
เฮานี่
บ้านถือทุก
ครับ
แม่
คน
ถือหลายกว่าหมู่
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวผมขออนุญาตถามจักหน่อยในเด้อบัดนี้ในส่วนของ ตัวเลขนี่เฮาขอมาเรื่อยๆบ่คือว่าเพิ่นสิเป็นบุญเป็นทานบ่เฮาค่อยได้มาขอตัวเลขตัวเบอร์
พึ่งจะมีมากค่ะแต่ตะกอนก็บ่เคยขอ
บ่เคยถือ
บ่เคยถือ
เพิ่งมาถือนี่
แม่นเพิ่งมาถือวางเริ่มต้นก่อบุญนี่
ครับผม
บวยตาประชุมกันว่าสิเฮ็ดบุญละเลยเริ่มมาถือ
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดบุญหยังล่ะแม่
ฉลองหอระฆังประตูโค้ง
อือฮึ
ฉลองหอระฆังประตูโขง
ค่ะ
โอ้
28 29 30 ธันวาคม
28 29 30ธันวาคมเพิ่นสิฉลองไงอยู่นี่
จ้ะ แม่นค่ะ
แล้วบัดนี้งวดที่สองนี่ถือจังไดอีกบัดนี้แม่
งวดที่สองกับปู่อยากให้อีกละคิดว่าปู่อยากให้
ครับผม
งวดที่สอง บัดนี้ก็ มาพากันมารวบอีกเหมือนเดิม พอปู่เอ้ยขันพ่อปู่สิให้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานอีหลีกะ
อืม
มาอันลูกหลานสิมาขออีกหม่องเก่าหม่องเดิม
ครับผม
รูปขึ้น83โตเก่า
นี่
โอ้โฮ
บ่มีคนซื้อนำแม่น
มันรูปบังเก้าหัวแม่
อือฮึ
รูปหม่องเก่าเป็น 83โตเก่า
รูปบังเก้า มันตัวเลขเก่าน่ะยังอยู่บ่คือจังได
โตเก่าอีก
แต่ยังว่าหมู่เลยบ่ค่อยสนใจแต่ว่าแม่ก็ซื้อไว้เหมือนเดิมเพราะ
อืม บ่
อือฮึ
ว่าได้รูปขอเพิ่นแล้วแม่เลยซื้อ
อื
ได้เท่าไหร่บัดนี้งวดที่สอง
ม
งวดที่สองได้20,000
โอ
โอ้โฮ
้
แต่ว่า
ย้อนว่ามันเป็นตัวเก่าเลยว่ามั่นใจ
แม่นย้อนว่ามันเป็นโตเก่าบ่มั่นใจ
เอาจังที่แม่ย้ำมาให้เห็นทั้งส่วนในกกขามเนี่ยผมก็บ่เคยเห็นดอกกกขามมีหยังก็ซื้อโพดซื้อโพดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมที่แรกว่ามันกกยุ่ง
คุณแม่รูปนี่คือเอาแป้งรูปเป็นบ่ครับ
แม่นค่ะก็เอาแป้งมาทา
เอาแป้งมาทาเนาะใส่ท่าหมองไหนคุณแม่ท่าหมองไหนใส่
เอาย้ำมาทั้งพี่นะท่ามองไหนแม่
ท่าหมองไหน
มองไหนมองท่าน่ะ
นี่กับมังท่า
โอ้นี่
ท่ายังว่าเอาออกอากาศ
โอ้ท่ามองนี่
อือฮึ
ท่านี่แต่ว่าขึ้น83นะบ่ขึ้นอยู่หม่องเก่าเด้
บ่
โอ้ย
ค่ะ
ไปขึ้นมองไหม
ขึ้นอยู่คนละหม่อง
ขึ้นอยู่คนละที่ตอนรูปที่แรกขึ้นอยู่ทางพี่
โอ้ยเอาแป้งมาให้แม่ลูบอีกแม่นหยังนี่แหม
บัดนี้มารูปมาขึ้นอยู่ตรงพี่แต่ว่าขึ้น 83คือเก่า
โอ้ ขึ้น 83เลย
แม่นผู้เสียก็ได้ผู้บ่เสียก็บ่ได้
ครับผม
ก็ถือกันเป็นแสนกว่าอยู่ในบ้านนี่
อืม
ครับผม
อือฮึ
83ตัวเก่า
โอ
อ้ืม
แล้วงวดที่สามเนี่ยบัดนี้
งวดที่สาม
ถอยไปเนี่ยถอย
จะเป็นรูปทั้งนั้น
รูปตั้งนั้น
ขอทั้งนั้น
ห้วยอ้อมกกไม่แล้วตัวนี้
เอาอ้อมไป
ไปอ้อมไปเบิ่งทางนั้นมานี่ไป
มาอ้อมมาบังพี่
โอ้ต้นขามต้นนี้บ่ธรรมดาเด้
แบ่งยังว่าท่านได้
ต้นงามพร้อม
เออต้นก็ต้น
ลบอยู่
ครับผม
งาม
แบ่งบ้านลบอยู่
บัดนี้รูปตั้งพี่
แม่นวันศีลก็มาขออีกรูปทั้งนี้
อย่าขอเอาจังที่แม่อย่าขอฮอด20งวดเด้อตายครั้งที่ตัวกบักขามนี่เพราะว่าทั้งถากอ้อมเนี่ยมันบ่มี เยื่อรอบมันตายดิ
บ่เป็นหยังอย่าถากในระดับเดียวกันตัว
บัดนี้มาถากมาลูบขึ้นเลขหาตัวเดียวมุ่ง
โอ้บ่
อืม
กองบักงามบักชัด
แน่ นี่
อือฮึ
บัดนี้ก็
นะครับ
ย่ามมาเศร้าเลยมาขออีก
อันนี้
ครับ
พ่อปู่คือให้แต่ตัวเดียวเลขหา
ครับ
คือบ่ให้ตัวอื่นนำ
อือฮึ
อืม
ผัดเป็นพ่อล่างๆ
อืม
เบิ่งเป็นคือหกเป็นคือเจ็ดแบบบ่ชัดนะ
อื
ครับผม
แต่ว่าผัดไปขึ้นมือแม่ออกย่ำบัก
ม
แน่
ฮุง
อืม
นะ
เนี่ย
นี่ว่าจังซั่นเนาะบาดนี้
โอ้
ห่วย
นี่แม่ออกอัน
มือไม่ออกเนาะ
ใส่ละผู้ใดย่ำบักฮง
แม่ออกนี่ละ
โอ้เนี่ย
แม่แม่ออกเพิ่นมา อันเฮ็ดอาหารให้พวกเพิ่นมาเฮ็ดเตียงเฮ็ดอันนี้
ครับ
เฮ็ดไฟซอยดาว
กล้องก็สิอยากไล่ตาจักหน่อยเด้อครับพอดีถือกล้องหลายอันครับ
เพิ่นก็เลยไปย่ำบักฮุง สิตำบักฮุงให้ผู้เฒ่ากิน
ยับนำบ่ทัน
ย่ำบักฮุงแล้วคือคันมือคันมือ
แน่
ครับ
ผู้ย่ำบักฮุงว่า
อือฮึ
คันแล้วเป็นตัวเลขอยู่หม่องนี้เลย
เนาะ
75
แน่
เออ
75บักชัดบักงามเลย
หาเลย
ใส่ๆคุณแม่ขึ้นบางไหนขึ้นบางไหน
มันได้ง่ายได้ปานนั้นตัวบาทสีได้ไหม
ขึ้นมังสิละ
ขึ้นบางมือจังซี่บ่โอ
แมนขึ้นมือสิ้
โอ
75มาขึ้นอยู่นี่
แมน้เจ็ดแล้วก็หาพากันเบิ่งแม่ครัวเห็นหม
แน่
้ครับผมเนี่ยวันนี้
ด แต่ว่ามันเลยเต็มซื้อบ่ได้
มันมาตรงกับนี่พอดีบ่แม่
มันมาตรงอยู่นี่กับว่าชัด
บ่
ก็เลยพากันซื้อ65 75แม่น
งวดนี้ได้ไปแม่เดี๋ยวบักฮุงอยู่ท้ายรถมีอยู่ผมสิเอามาให้เราย่ำจักบาทก่อนอยู่ไส เอ้
ให้เรายังมาคุง
บ่
ก็เลยพากันได้วันนี้
อีกจักรอบเลยติ
เออ
75นะ
บ่
งวดนี้เป็นไงล่ะงวดนี้
งวดนี้เป็นใดบัดนี้ไหมครับแม่ครับ
งวดนี้แม่ออกแกมสินเพิ่นมานอนเพิ่นเลยฝัน
ฝัน
แม่น
มาจังไดเอามาอยู่ทางเดียวกันบัดนี้มันสิได้
อันเพื่อนแม่นี่ล่ะผู้เพื่อนแม่ล่ะเพิ่นเลยมา
เออ
ชัดเจน
ฝัน
กระจายไปอยู่จักคนละทาง
จ้อเข้ามาบัดนี้จ้อเข้ามาฝัน
เอามานี่ให้แต่คุณ
เพิ่นเลยมานอนฝัน
ไปยืนจังสั้นนะเอาแก่
แม่มันเอา
เพิ่นเลยฝันว่ามีเป็น
ไปจังสั้นนะ
อืม
แสงคือจรวดนี่ออกจากต้นไม้ปูนี่
อืม
ต้นไม้ใหญ่ต้นที่เฮาทาย
เนี่ยต้นไม้ใหญ่นี่ล่ะ
อือฮึ
ไปที่แรก
แม่นค่ะ
ไม่เห็นจะคนดอก
แสงคือจรวด
จวดแม่นแสงคือจรวด
เอา
ครับ
อืม
จวดลอยออกไป
อืม
ไปตกลงไหหน้า แล้วเป็นพระ
อืม
อันที่แสงออกไปไปตกลงเป็นพระ
อื
อันนี้ฝัน
ม
ค่ายน้ำเฮานี่เด้
โอ
อือฮึ
้
เป็นพระลุกขึ้นมาผัดไปตกลงหมู่ข้วย
อืม
เอา
อืม
หมู่ข้วยกินหญ้าอยู่
ครับ
จวดลงไปไปตกลงผัดลุกขึ้นมาเป็นพระ
อือฮึ อืม
ขึ้นลุกขึ้นมาแล้วผัดไปขี่หลังข้วย
ครับ
พระน่ะลุกขึ้นมาขี่หลังกล้วย
เอ้าพระ ลุกขึ้นมาแล้วผัดไปขี่หลังข้วยเพิ่นฝันดิ
อือฮึ
บัดนี้เอ้าพระขึ้นไปขี่ข้วยจังซั่นว่าซั่นว่า
อืม
ครับ
ครับ
แต่ขี่ข้วยละมันสิเป็นเลข85พันนะว่า
โอ้
เอา
ไอ
84พันนะว่า
้ค่ะแค่บาน
เอาคือว่าจังซั่นเนาะบาดนี้
มันสิเป็นเลข 8 84มันสิเป็นเลข84
85 หรือ84
โอ้โห
ซั่นว่า
หมายถึงพระน่ะบ่เว้า
แปดอันแมนพระก็เป็น8ข้วยก็เป็น4ตัวมันสิเป็นเลข84พากันซื้อเอาโลดว่าซั่น
โอ
อือฮึ
ฝันเมื่อ้คืนว่าน
เดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวจังซี่เด้อเดี๋ยว
ฮะ
ผมสิเว้าสู่ฟังผมสิเท้าความสู่ฟังเอาจังซี่เด้ออ่ะ
เอาไหมเอาไหมค่ะ เออเอาบาน
อืม
บัดนี้ให้อยู่นำเนี่ย
มาอยู่พี่นะหน่อยมันไปคนละทิศละ
อืม อืม
ผมสิอธิบายเนาะ
ทางเออใกล้แล้วบาน
อืม
ฝันเห็นแสงจากนี่ล่ะนี่จากต้นไม้ใหญ่นี่
อือฮึ
วิวขึ้นไปเนาะเป็นแสงสีใดแม่
แมนเป็นจรวดเป็นสีควันเป็นควันหมอก
โอ้เป็นคือควน
แมนเป็นคือ
คือบังไฟนี่
เป็นคือควน
ควันหมอกคือบัง
บ่คุณแม่
บั้งไฟ
ไฟเนี่ยคือบัง
เนาะ
เออฮะ
ไฟ
จวดมาตกตุ๊บลงไป
ตกลุ่มตกปุ๊บลงไปเป็นพระ
อือฮึ
ตกพอดีตกตุ๊บแล้ว
เป็นพระลุกขึ้น
แม่ก็กำลังสังเกตสังห้อมอยู่มันแม่นอีหยังตกลงมานี่
มันจะกล่องติดอักลากนี่
จ้ะ
บัดสังเกตเบิ่งคักๆแล้วเป็นลูกพระลูกก้องแก้งขึ้นมา
ลุกตรงแกงขึ้นมา
อือฮึ
ลุกขึ้นมาแล้ว ที่ไอ้ที่จวดลงมาตกนี่มันไปตกอยู่ใกล้ๆหมู่ควายเนาะ
แม่นเป็นตกไก่หมูควาย
หมู่ควายควายนะครับ
ลุกขึ้นมาแล้วแบบควาย
อยู่ตกอยู่ใกล้
ไปขี่หลังควายบัดนี้
ครับผมลุกเป็นพระขึ้นมาพอดีลุกเป็นพระแล้วไปป้ายขึ้นหลังควายบัดนี้ ไปขึ้นขี้ควายพระนะ
อ้าวพระจังไดคือไปขี่ควายว่าซั่นว่า
ครับผม
นั่นล่ะมันสิเป็นเลข84ปะนะว่า
โอ
อ้
เพิ่น
พระนะบอกว่า
ืม
แม่น
เพิ่นเว้าโอ
แม่นเพิ่นเว้า
อืม
้
เพิ่นเว้าในฝัน
พระน่ะล่ะเว้าพระที่ตกตุบล่ะ
พระเฒ่าบ่แม่
อืม
อันเอาเพิ่นบ่ได้สอผู้เพิ่นฝันล่ะเพื่อนแม่
อืมอือฮึ
ครับ
มานอนศีลนำกัน
อือฮึอือฮึ
โอ้เมื่อนั่นก็คือเป็นเมื่อจำศีลเมื่อศีลใหญ่
แม่นเป็นมื้อจำศีล
วันพระใหญ่
ศีลใหญ่หรือศีลน้อย
วันพระ
อืม
8
เป็นวันพระที่ผ่านมานี่บ่
แม่น8ค่ำ
อ
อือฮึ
โอ้เป็นศีลน้อยครับพ่อพี่
ืม
เป็นศีลน้อย
น้องเนาะ เป็นศีลน้อยซึ่งแม่ออกจำศีลเพิ่นก็มาจำศีลอยู่วัดนี่ละ เป็นปกติเนาะช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาเพิ่นก็มาจำศีล ภาวนาเพิ่น บัดนี้มาจำศีลมานอนอยู่วัดบัดนี้ก็เลยฝัน
จ้ะเลยฝันงวดนี้เด้
เนาะแม่เนาะ ครับผม
งวดนี้ล่ะก็เลยฝันอันที่รูปต้นไม้แม่ก็บ่ทันรูปเดี๋ยวมื้อวันศีลสิมานี่แม่ก็สิมารูปอีก
อือฮึ อื
เดี๋ยวสิมา
หามันตรงแปดกันกับ84พวกแม่ก็สิมีเงินใส่บุญ
ม โอ้โฮนั่นๆๆๆอือฮึ
นั่นเห็นบ่ บุญฉลองเดือนธันวานี่เนาะ
เออ อือฮึ
แม่น
ครับ
อ้าวพ่อปู่อยากให้เฮาตัว
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เออเพิ่นอยากให้เนาะแม่เนาะ
นี่ว่าซั่นตะพัดเป็นบุญมาถือเลขเบิดบ้านเด้
ครับผม
ถือตลอด
อือฮึ
โอ้บ่แม่นถือแต่แม่ผู้เดียวไ
อือฮึ
บ่เธอไทบ้านก็ถือนำ
ทบ้านไทซองถือเบิด
ค่ะ
อืม
บู
อือ๊ฮึ
ยข่อยก็หกก็เคยเห็นข่อยไป
ไทบ้านก็ถือนำ
อืม
ทำคลิปข่อยใส่แต่คอนเทนต์ว่าถือเบิดบ้านข่อยของจริงแล้วบัดนี้พ่อพี่น้องครับ
อือฮึ
บ่แม่นคอนเทนต์อันนี้เรื่องจริง ถือเบิดบ้าน
จ้ะถือเบิดบ้านงวด83โตเก้าหันถือบ่หลาย
ครับ
งวด75นี่ก็ถือหลายผู้ละหมื่น20,000ผู้
อือฮึ
ละหมื่นน่ะหลายแนวบ่มีทุนบ่ได้ซื้อหนักเนาะก็เทิง
ครับผม
บ่เคยว่าสิได้เลขจังซี่
ครับ
อือฮึ
ตะพัดเป็นบ้านมา
ครับผม
ครับ
หัวตะสิมี บาดนี้ละบาดสิโยมนัก
ครับผม โอ
นั่น ไปได้คอนเทนต์
โยม
้
แล้ว
รักบัดนี้ละ
ครับครับครับบัดนี้ละ
บาทนี้ละบาทที่โยม
จักสิเป็นจังได
บัดนี้ละ
อืม
อืม
เนาะ
แม่น
บัดแม่สิยม
วันนี้ แม่มั่นใจบ้างวันนี้ เพราะว่าผมฟังแล้วผมยังขนลุกอยู่เลยคือมั่นใจซ้ำไหนวันนี้
แม่ก็
อัน84นี่
มั่นใจบักคัก
เนาะงวดนี้เนาะ
มั่นใจ 100%เลยคิดว่าปู่สิ
นี่
อือฮึ
มาให้เงินใส่บุญ
ครับผม
มั่นใจบักคักเลยเพราะว่าก็สิมั่นใจน่ะปู่น่ะถ้าเพิ่นสิออกมาให้ลูกบ้านเห็นอยู่ในต้นไม้นี่เพิ่นจะออกเป็น
ผู้
ครับผม
แสงมาคือจรวดเลย
อ๋อ
ออกเป็นแสงแล้วก็
อือฮึ
วนอ้อมบ้าน
โอ
จ
โอ้
้
วดอ้อมบ้าน
อือฮึ
ครับผมโอ้ขนชิงลุกแม่
มาเข้าที่เดิม
อือฮึ
อันนี้คิดว่าปู่สิออกมาให้
สิเห็นเรื่อยบ่ค่ะ
อือฮึ
บุญ
ครับผม
คันเพิ่นออกมา
แม่น
อืม
สิออกมาลักษณะนั้น
ถ้าเพิ่นออกมา
ครับผม
โดนปานใดค่อยเห็นค่ะ
โดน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 จังสิเห็นเทื่อนึง
ครับผม
อือฮึ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าออกรอบสุดท้ายเทื่อก่อนนั้น เป็นคือ แมงหิ่งห้อยนี่
อะฮะ
แต่ว่าหุงกว่านั้นหุงเมาเมาเมาออกมา
อื ม
อาจารย์เพิ่นยังถ่ายวิดีโอไว้อยู่เลยเจ้าอาวาส
โอ
ครับผม้
ค่ะ
ครับ
เป็นออกมาจากต้นไม้
ครับ
เป็นแสงเมาเมาเมามากับมันลอยอ้อม
อือฮึ ครับ
ลอยเหรียญอ้อมต้นนี้
ครับผม
อือฮึ
ลอยอ้อมอยู่2-3รอบกลับขึ้นไปที่เดิม
โอ้
อืม
อ๋อค่ะ
บ่แม่นว่าสิออกอยู่ตลอด
บ่
โดนๆเทื่อ
แม่นโดนๆ
หรือว่าเพิ่นสิออกมาซอยการซอยงานออกมาซอยลูกไทบ้านไทซองเฮา
จ้ะ
ให้มีโชคมีชัยจังซี่เพิ่นเคยออกมาให้เห็นเนาะ
จ้ะ เริ่มมั่นใจ
แต่ เนาะแต่ที่ออกมาแต่ละครั้งนี่โดยส่วนมากนี่
จ้ะ
ที่ออกมานี่ก็เป็นคือจรวด
เป็นคือจรวด
ขึ้นมาน่ะคือเป็นไฟ
พ่นควันเป็นจวด
คือเพิ่นจูดบั้งไฟนี่บ่ค่ะ
แม่นค่ะ เป็นออกมาคือคนจูดบั้งไฟ
บ่ทวนไงกรุบหล่นบ่
ออกน้ำก้น
ครับ
ควันออกมาสิออกยามแลง 6 โมงแลง
โอ้
อันนี้บ่ว่าสิอยู่ในฝันหรือว่าบ่ว่าสิเห็นด้วยตาเปล่าก็สิเป็นสิ
เห็นด้วยตัวจริงก็เห็นเป็นจังซี่
โอ้
อันนี้เพิ่นฝันก็เลยพากันมั่นใจอยู่ปู่ต้องออกมาให้โชคเฮา
ครับ
ในฝันก็ยังออกมาเหมือนเดิมอยู่
ครับผม
จวดออกมาคือบั้งไฟเลย
เอาจะสรุปเนาะแม่เนาะบัดนี้เนาะในส่วนของตัวเลขของภูมิวัด ปู่ภูมิวัดเฮาเพิ่นก็ให้
จ้ะ
85 84
84 ครับ 84
โอ้ยผมก็เติมแต้มให้แต้มหนึ่งอยู่เรื่อยนะ
84
84เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาก็ถือว่าชัดเจนครับพ่อพี่น้องครับ ในส่วนของตัวเลขคุณแม่นะครับ เอาง่ายๆว่าคุณแม่จำศีลซะเนาะ
แม่จำศีล
แม่จำศีลซะ บัดนี้ในส่วนตัวเลขนี่ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เอาไปเป็นแนวทางเบิ่ง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับพ่อพี่น้องครับ คุณแม่เว้าสู่ฟังนี่ก็ให้เป็นแนวทางคือกัน ใช้วิจารณญาณในการรับชม ถืกผิดอย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆ ครับผม
จ้ะ
ในส่วนของตัวเลขแนวทาง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่
ขอบคุณแม่ครับ
ครับผม